สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoJo ชาแนล วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะมารีวิวห้องเอ่อตู้เก็บของเล่นนะครับ เก็บสะสมเลโก้ของผม ส่วนใหญ่จะมีแต่เลโก้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมขอเปิดแฟลชก่อนนะ โอเคครับ อยู่ในตู้นี้แหละครับ ข้างหน้าเรานี่เอง ข้างหน้าข้างบนก็จะเป็นเสื้อผมนะ เสื้อนักเรียนนะครับ เปิดมาเป้าโอ้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอาเสื้อออกก่อนได้ไหม แป๊บนึงนะครับเสื้อก็จะประมาณนี้นะครับก็ข้างบนก็จะเป็น เอ่อเสื้อผ้า เสื้อผ้าของพ่อแม่ผมนะครับ ผมข้างล่างก็จะเป็นของผม ห้องเก็บของเล่นก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมาก จะเป็นแค่พวกกล่องเฉยๆนะครับผมเป็นกล่องของเล่นนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นนินจาโกที่ผมรีวิวไปแล้วใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ นะครับ นี่เป็นนินจาโกจังเกิลนะจะรอยจังเกิลไบเกอร์ปะเนี่ย รอยจังเกิลไบครับ ต่อเป็นเซตใหญ่สุดนะ เซตนี้ยังไม่รีวิวนะครับ อาจจะได้รีวิวอยู่นะ แต่ก็ขอเวลานิดนึงนะครับ อาจจะรีวิวอยู่นะ ก็ผมแกะต่อไปแล้วแหละนะครับผม ด้านหลังก็เป็นรถดับเพลิง เป็นเลโก้ดับเพลิง แล้วก็สถานีอวกาศ ก็เป็นเลโก้จีนหมดนะครับ ข้างหลัง ก็เป็นผมซื้อมาจากตลาดนะกล่องละสิบสิบห้ายี่สิบบาท ครับก็ก็มีหลายแบบเลยใครไป เลือกซื้อได้นะครับ ก็หมดแล้วนะ นี่ก็เป็นที่วิธีต่อ ผมก็ต่อเสร็จแล้วแหละ แต่ยังไม่รีวิวนะครับ นี่นะ ก็ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ของเล่นผมกันเลยนะครับ อาจจะได้ไม่ไม่ได้รีวิวนานเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ อาจจะมาบางคลิปนะครับ ผมผมก็ไม่ค่อยได้รีวิว ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมผม ผมติดเรียนนะครับ <laughs> ผมเรียนหนังสือนะ ก็ไม่ได้มีเวลาว่างนะมาคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบ sub เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมานะครับ ทั้งยี่สิบคนนะ ผมขอบคุณอย่างมากเลยอย่างสูงนะครับ มีทำคลิปให้ดีต่อไปนะครับผมจะทำคลิปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ